นักเรียนครับนักเรียนครับ ถึงเวลารายการแล้วนะครับปิดหนังสือก่อนครับ
ขอโทษค่ะครู หนูต้องรีบอ่านหนังสือเพื่อทบทวนบทเรียนก่อนสอบท้ายบทค่ะ ขออภัยผู้ชมด้วยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับงั้นเรามาแนะนำตัวกันก่อนเลย สวัสดีครับคุณครูกิตตินเกียรติธนาภูสิทธิ์ครับ
หนูชื่อเด็กหญิงณนิชา โต๊ะบันหลงค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเล่าสู่กันฟังของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองครับ
วันนี้ครูเคนมีอะไรน่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังให้กับพวกเราคะ
อ่าเรื่องนี้เลยนะครับเข้ากับสถานการณ์เมื่อตะกี้เลยนะครับคือเรื่องการเตรียมความพร้อมก่อนสอบปลายภาคครับผม
ช่วงนี้ทุกวิชามีการสอบท้ายบทและสอบปฏิบัติเพื่อเก็บคะแนนกันเกือบทุกวันเลยค่ะ หนูกับเพื่อนต้องช่วยกันติวและอ่านหนังสือทบทวนความรู้ก่อนสอบกันทุกวันเลย
อ่าดีมากเลยครับนักเรียนที่มีการทบทวนบทเรียนก่อนที่จะสอบนะครับเพราะว่าการสอบท้ายบทเนี่ยเป็นการสรุปความรู้เรื่องที่เรียนมานะครับเพื่อที่จะรู้ว่าเราเข้าใจหรือเปล่าพอถึงเวลาสอบปลายภาคจริงๆแล้วนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคะแนนยังไงล่ะครับ
จริงด้วยค่ะครูเคน เพราะวันก่อนหนูสอบปฏิบัติท้ายบท วิชาภาษาอังกฤษ หนูพลาดไปสองคำ เพราะหนูจำยังจำคำศัพท์ไม่แม่นเลยค่ะ ครูเคนพอจะมีวิธีจะช่วยให้หนูมีความจำดีจำได้นานๆไหมคะ
อ่าถามถูกคนเลยครับด้านนิชาว่าคุณครูก็เคยเป็นเด็กมาก่อนผ่านการสอบต่างๆมาก่อนนะครับเทคนิคในการอ่านหนังสือคุณครูมีมาฝากดังนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับนักเรียนต้องมีสมาธิตั้งแต่ในคาบเรียนเพราะเราไม่ถ้าเราไม่มีสมาธิเนี่ยเราจะทำความเข้าใจเรื่องที่เรียนได้ยากนะครับก่อนที่จะเรียนนะครับเราก็จะมีการทำ เอ็ม ไอ โอ เพื่อที่จะช่วยให้นักเรียนมีความนิ่งขึ้นมีสมาธิก่อนเรียนทำให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับข้อที่สองถ้านักเรียนไม่เข้าใจเนื้อหาส่วนไหนนักเรียนสามารถยกมือถามคุณครูได้เลยนะครับ ข้อที่สามนะครับหลังจากเรียนจนหมดวันแล้วนะครับให้นักเรียนกลับบ้านไปทบทวนบทเรียนก่อนที่จะเข้านอนนะครับ ข้อที่สี่นะครับบางคนเนี่ยอ่านครั้งเดียวไม่จำนะครับอาจจะต้องใช้การอ่านซ้ำไปหลายๆครั้งนะครับเพื่อที่จะได้จำมากขึ้นและข้อสุดท้ายนะครับไม่ว่านักเรียนจะอ่านหนังสือมาแบบใดนะครับใช้เทคนิคอะไรก็ตามสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเราอย่าหักโหมจนเกินไปควรที่จะมีเวลาพักสายตาพักสมองบ้าง ทานอาหารที่มีประโยชน์จะทำให้มีสมาธิมากขึ้นและการทบทวนบทเรียนของเราก็จะมีคุณภาพมากขึ้นครับ
ได้เทคนิคในการอ่านหนังสือมาเยอะมากเลยค่ะครูเคน หนูจะลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้และจะนำไปบอกเพื่อนๆนะคะ
ครับขอให้โชคดีในการสอบนะครับนะนิชาส่วนใครที่มีเทคนิคในการอ่านหนังสือที่น่าสนใจนะครับสามารถส่งข้อมูลมาใน inbox นะครับได้เลยนะครับลงเพจของเราช่วงต่อไปเป็นช่วงเปิดบ้านอนุบาลสตูลคุณครูชุติการกับเด็กๆมีอะไรมาฝากไปชมกันเลยครับ
ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครูชุติการมายาสันค่ะ หรือครูหนุ่ยค่ะ
ผมชื่อเด็กชายจามิน ถาวรกิจ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสองครับ
ผมชื่อเด็กชายนภจาระ พฤกษศรีครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสามครับ
วันนี้พบกับพวกเราในช่วงเปิดบ้านอนุบาลสตูลค่ะอาพัชระเมื่อกี้ครูเห็นแผลที่แขนลูก ลูกไปโดนอะไรมาคะ
อ๋อ แผลตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมไปเล่นที่บ้านต้นไม้ แล้วผมไม่ทันระวัง เลยวิ่งหกล้มครับ
อืม ครั้งหน้าระมัดระวังให้มากกว่านี้นะลูก
ได้เลยครับคุณครู
ครูครับ วันก่อนผมก็เคยเกิดอุบัติเหตุบนอาคารเรียนครับ
อ่าเหตุเป็นเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้างคะจามิน
วันนั้นผมเดินออกมาจากห้อง กำลัง กำลังจะเอาถาดไปวางด้านล่าง มีเพื่อนจากห้องอื่น วิ่งมาด้วยความเร็ว แล้วชนกับผมอย่างแรง ที่หน้าประตูครับ ผมก็ล้ม เพื่อนก็ล้ม แต่ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเป็นแผลครับ
อืมดีแล้วค่ะที่ไม่เป็นอะไรกันงั้นวันนี้คุณครูจะมาพูดเกี่ยวกับอ่านักเรียนในเรื่องนี้กันนะคะเพราะอุบัติเหตุในโรงเรียนมีเหตุเกิดกันทุกวันเลยค่ะนักเรียนรู้ไหมคะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับนักเรียนที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
เกิด
ทำไมมันเกิดขึ้นได้ทุกวันเลยคะ
เกิดจากความไม่ระมัดระวังครับ
อ่าใช่แล้วค่ะแล้วจามินล่ะคะสามารถบอกครูได้ไหมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเรามีวิธีแก้ไขได้อย่างไรบ้างคะ
เริ่มจากมีสติทุกการกระทำครับ และเพิ่มความระมัดระวัง ใช้วิธีการเดินแทนการวิ่ง เพราะถ้าเกิดชนกันมันจะช่วยลดความเจ็บและความแรงลงครับ
ดีเลยค่ะโรงเรียนของเรามีสถานที่ให้ลูกๆได้เล่นได้ผ่อนคลายในช่วงพักกลางวันเพื่อให้ได้พักสมองจากการเรียนถ้าเราเล่นกันดีๆเล่นกันอย่างระมัดระวังอุบัติเหตุก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะเพราะอุบัติเหตุแต่ละครั้งที่มันเกิดขึ้น จะเกิดขึ้นโดยไม่ได้เลือกเวลาหรือสถานที่นะคะ เพียงแต่แค่เสี้ยววินาทีเดียวค่ะ เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรองและเสี้ยววินาทีนั้นแหละค่ะ ที่อาจจะทำให้เราเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงถึงขั้นพิการได้เลยนะคะ ในบางครั้ง
น่ากลัวจังเลยครับคุณครู ผมจะระมัดระวังให้ให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ
อ่าบางครั้งเราระมัดระวังอยู่ฝ่ายเดียวก็ยังเกิดอุบัติเหตุขึ้นอยู่อีกนะคะ เพราะถ้าอีกฝ่ายยังประมาทคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ก็ทำให้เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ดี เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันระมัดระวังกันทุกคนนะคะ อย่าประมาทร่างกายของเราก็จะได้ไม่เจ็บของเล่นก็จะได้ไม่พังง่าย แล้วเราก็จะได้เล่นกันนานๆ เล่นกันแบบยาวๆค่ะ
ผมจะนำคำเตือนที่คุณครูพูดไปในชีวิตประจำวัน จะทำอะไรต้องคิดก่อน ระมัดระวัง และไม่ประมาท แล้วผมก็จะช่วยเตือนเพื่อนเพื่อนที่ห้องเรียนด้วยครับ
อ่ายอดเยี่ยมเลยนะคะนักเรียน ทุกที่ในโรงเรียนเป็นได้ทั้งที่เล่น และเป็นที่เสี่ยงทุกพื้นที่เลยนะคะ ถ้าเราเล่นถูกวิธีอันตรายก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราเล่นผิดวิธีของเล่นของเราก็จะพัง และจะเกิดอันตรายด้วยนะคะ และที่ครูเวรย้ำอยู่ทุกวันว่าสนามเด็กเล่น ที่มีไว้ให้น้องอนุบาลเล่น ครูหวังว่าพี่ๆนักเรียนประถมทุกคนจะไม่ไปเล่นของเล่นของน้องอนุบาลให้ชำรุดเสียหายนะคะ เราต้องช่วยกันรักษาให้ของเล่นอยู่ได้นานๆ แล้วของเล่นที่มีอยู่ในห้องเรียนสายชั้นป สองนะคะของเรา อย่างเช่นการเล่นหมากขุมก็จะช่วยให้เราฝึกสมองฝึกสมาธิได้ด้วยนะคะเด็กๆอ่ะสำหรับช่วงเปิดบ้านอนุบาลสตูลวันนี้พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่สองก็มีข่าวสารและเกร็ดความรู้มานำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับและสำหรับช่วงสุดท้ายนะครับเป็นข่าวกีฬามันๆนะครับผมหลังจากคว้าแชมป์ประเทศไทยครับรายการ พี ที ที Lubricant Thailand Semi Pro League นะครับสโมสร พี ที สตูล เอฟ ซี เปิดโครงการคลินิกฟุตบอลเพื่อสนับสนุนให้น้องๆได้ฝึกฝนฝีเท้าด้านกีฬาฟุตบอลพร้อมได้สัมผัสใกล้ชิดกับนักเตะหมอผีสตูลนำร่องการทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนอนุบาลสตูลนะครับโดยเป็นโรงเรียนแรกของจังหวัดสตูลได้รับเกียรติจากท่านผอ.ยงยุทธยืนยงผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสตูลเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมทั้งผู้บริหารสโมสรนำโดยคุณพงศพัฒน์ชิงนุ้ยประธานสโมสรคุณพีรพัฒน์รัชกิจประการผู้จัดการทีมและคุณเฉลิมพลแท่นประมูลรองประธานสโมสรร่วมให้กำลังใจกับผู้เข้าร่วมโครงการครับสำหรับวันนี้ชั้นประถมศึกษาปีที่สองของเรามีเรื่องมานำเสนอเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไฟภาพ ไฟภาพ จำไว้อย่าดูทีวีนะถ้าดูทีวีหนูจะตาเหลอาดูคุณดูทีวีดูนะเห็นไหมตาคุณจะไม่ตรง อ่าคุณดู ไฟภาพเรียนไฟภาพ ไฟภาพ จำไว้อย่าดูทีวีนะถ้าดูทีวีหนูจะตาเหลอาดูคุณดูทีวีดูนะเห็นไหมตาคุณจะไม่ตรง